ข้อ 6 กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือ -1 0 1 ข้อใดมีค่าความ จริงเป็นจริงนะครับ มีค่าความจริงเป็นจริงนะ ข้อนี้นะ วิธีการทำก็คือใช้วิธีการเช็ค choice นั่นแหละนะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับคือข้อ 3 นะ โดยที่เราอ่านมันว่า for all x for some y นะครับ เงื่อนไขคือ x ยกกำลังสองลบ y เท่ากับ y ยกกำลังสองลบ x นั่นเอง หรือนะครับความหมายของมันก็คือ แทนตัวแปร x ตัวแปร x ด้วยสมาชิก ทุกตัว ในเอกภพสัมพัทธ์ แทนตัวแปร x ด้วยสมาชิกทุกตัวในเอกภพสัมพัทธ์แล้วนะครับแล้ว ทำให้ ได้ y บางตัวนะครับ ก็คือแทน x ด้วยสมาชิกทุกตัวนะครับ มันจะต้องมี y บางตัวที่ทำให้เงื่อนไขตัวนี้เป็นจริง โอเคไหมได้ y บางตัวที่ ทำให้ เงื่อนไข เป็น จริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็ลองแทนค่าเลยนะครับเช็ค choice นะ วิธีการคือเช็ค choice นะครับ ก็ลองนำค่า x ไปแทนนะเหมือนข้อแรก for all x for all y เมื่อน้องแนนนำค่า x ไปแทนนะครับ มันก็จะได้ค่า y ทุกตัวออกมา โอเคปะนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ พี่จะเช็ค choice ข้อ 3 ให้ดู ให้ x เท่ากับลบ1นะ จะได้1ลบ y เท่ากับ y ยกกำลังสอง ลบลบ1เป็นบวก1ถูกไหม1ตัดกับ1ตรงนี้ได้นะครับ จะได้ y ยกกำลังสองบวก y เท่ากับ0หรือนะครับ y ดึงออกมาจะเหลือ y คูณด้วย y บวก0เท่ากับ0นั่นคือ y ขออภัยตรงนี้นะครับ ต้องเท่ากับ1นั่นคือ y เท่ากับ0และลบ1ถูกปะซึ่ง0และลบ1เนี่ยต่างก็อยู่ใน เอกภพสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งน้องก็ต้องแทนไปเรื่อยๆนะครับ ต้องแทนครบทุกตัวครับ เพราะเขาบอกว่า for all x ถูกไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ย x ทุกตัวเนี่ยนะครับแทนในเอกภพสัมพัทธ์แล้วมันต้องเป็นจริงนะครับ ต่อมา x เท่ากับ0ก็แทนค่าเข้าไป0ลบ y เท่ากับ y ยกกำลังสองลบ0นั่นคือนะครับเหมือนกันเลยถูกไหม y ยกกำลังสองบวก y เท่ากับ0นะครับ แสดงว่าคำตอบเหมือนกันกับข้อแรกเลย ซึ่งเมื่อได้ y ออกมาเป็น0กับลบ1นะครับ0กับลบ1นี้ก็ต่างก็อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เหมือนกันนะ สุดท้ายคือ x เท่ากับ1นะครับ เมื่อแทนค่าเข้าไป ก็จะได้1ลบ y เท่ากับ y ยกกำลัง2ลบ1จากตรงนี้นะครับได้อะไรต่อ จะได้ y บวก y ลบ2เท่ากับ0ซึ่งจากตรงนี้นะครับน้องก็แยกได้ต่อถูกปะเป็นอะไรครับ เป็น y บวก2กับ y ลบ1เท่ากับ0 y เท่ากับ1และลบ2นะครับ เห็นไหมมันมี y บางตัวถูกไหมครับนะเขาบอกว่ามี y บางตัวนะ ไม่ใช่ทุกตัว 2 ตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ก็ได้นะ แต่มี 1 นี่คือคำว่า y บางตัวนั่นเองเห็นไหม1อ่ะอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ซึ่งทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ข้อ 6 ก็เลยตอบ 3 นะ